นี่มาชมบ้านอดีต บ้านอดีตแม่ย่านะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวดูหน้าแม่ทิพย์แม่ทิพย์ว่าจะให้ดูเป็นบ้านนี่ต้นไม้สวยมากนะ ต้นไม้เยอะมากค่ะ เจ็ดสิบห้าปีแล้ว นะคะ นางยังทำ นางยังแบบ นางไม่ยอมไปอยู่อพาร์ตเมนต์นะคะ สวยไหม บริเวณบ้านนะคะ เป็นอดีตไปแล้วนะ ดอกเนี้ย ดอกเนี้ย เวลามันบาน บานแบบหืมมันสวยมากอะคุณ เดี๋ยวถ้ามันบานแม่ทิพย์ก็ ถ้าเกิดว่า ปกติก็คือจะเก็บไปใส่หิ้งพระนะคะ นี่บริเวณข้างนี้นะคะ นี่หน้าบ้านเล็กๆ ข้างนอกกล้าถ่ายค่ะ กล้าถ่าย <laughs> นะคะ นี่ นาง นางไม่ค่อยอยู่นิ่งอะค่ะ เจ็ดสิบห้าปี นะ นี่ดอกไม้หมดเลยนะคะ นี่ดอกอะไร สวยมากทุกปีของนางเยอะมากค่ะ จะเยอะมากเลย นางปลูกข้างรั้ว นี่นะคะ นู่นไปถึงมุมเลย อดีตบ้านแม่ย่านะคะ อดีตแม่ย่านะคะ นี่นางปลูก นี่ นี่องุ่นนะคะ เนี่ย นี่ต้นอัง เนี่ยต้นองุ่นต้น อาองุ่นนะคะ เห็นไหม มันกำลังออก นี่มันกำลังออกเป็นลูกเนาะ มันยังเล็กๆอยู่นะคะ เยอะมากค่ะ นี่นะคะ เนี่ยมะเขือลูกเล็กๆอย่างเงี้ย อร่อยอร่อยนะคะ เนี่ยองุ่นเยอะค่ะ มันออกกำลังออกคุณเห็นไหม กำลังออกเนี่ยองุ่นอ่ะ นี่องุ่นเขียว สีเขียวนะคะ เยอะมากเลยข้างบนก็เป็นช่อๆๆๆเลยนะคะ แต่มันยังเล็กอยู่ แล้วก็ดอกอะไรนะ ดอกลิลลี่ใช่ไหมคะ ดอกลิลลี่นะคะ นี่ก็กุหลาบมะเขือเทศ นางจะปลูกผสมกันหมดนะคะ ทั้งดอกไม้กับผักนะคะ แล้วก็นี่ดอกไอ้นี่นะคะ เป็นรูปหัวใจเลย เห็นไหมคุณ เป็นรูปหัวใจเลยนะคะ กอใหญ่มากเลย นะ แล้วก็พันพันนี้เป็นเหมือนกับ มันจะบานคล้ายๆดอกกระดังงา แต่มันสวยมากค่ะ ของนาง สวยสวย ไอ้นี่ ไอ้นี่ไม่รู้กลิ่น ไม่รู้ลา ลาวิ ลาเวนเดอร์ไหม ลาเวนเดอร์ค่ะ กลิ่นหอมหอม หอมค่ะ เนี่ย ต้นอะไรของนางก็ไม่รู้กำลังจะออก แต่ยังไม่มีดอกนะคะ นี่ต้นไม้หมดเลย นี่นางยกเองนะ กระถางใหญ่ๆอย่างเงี้ย นางยกเข้ายกออกคนหน้าร้อนก็ยกออกมา มันก็จะแตกขึ้นมานะคะ คุณดู เวลาหน้าหนาวนางก็ตัดที่มันไม่เอาแล้วก็เอาแต่รากนะคะ เอาแต่รากไว้แล้วก็พอหน้าร้อนก็เอาขึ้นมา มันก็แตกเหมือนเดิมนะคะ นี่บริเวณนี่นะคะ ให้ดู ต้นไม้นี้สวยมาก เดี๋ยวให้ดูทีละต้นนะ นี่ข้างข้างข้างหลังนี้มันที่ดอกที่แม่ที่บอกว่ามันตูมอยู่อ่ะ มันมันเป็นสีสีชมพูนะข้างหน้านี่ค่ะ ต้นนะคะ ไม่รู้มีกลิ่นป่ะ ขอดมก่อนนะคะ ไม่มีกลิ่น ไม่มีกลิ่น แต่สวย คุณดู ยิ่งกว่าสวยกว่าซากุระอีกนะ แม่ทิพย์ว่าสวยกว่าซากุระอีกนะ แต่กว่ามันจะต้นเท่านี้นะคะ เลี้ยงนานมากเลย เดี๋ยวแม่ทิพย์จะเซลฟี่กับดอกมันนะคะ <laughs> แม่ทิพย์มา มาถ่าย มาถ่ายบ้านเขาค่ะ เป็นอดีตแล้วก็นอกบ้านถ่ายได้ค่ะ แต่ในบ้านเกรงใจนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ต้นคริสต์มาสต้นนี้ใหญ่มาก แต่ว่าไม่ ถ้าให้ดูไปอย่างเงี้ยสูงมากเลยนะคะ นู่นยอดอยู่นู่นนะคะ นี่ก็อีกพันหนึ่งนะ พันไอพันนี้ก็เหมือนกัน ดอกคล้ายๆกับหัวใจนะ มันคล้ายๆ แต่มันไม่ มันไม่เป็นหัวใจเหมือนต้น เหมือนเหมือนดอกแรกนะ มันไม่เหมือนดอกแรก เชื่อไหมคุณ เนี่ย จะไม่มี เขาเรียกอะไรนะ หญ้าน่ะ นางจะไม่มีหญ้าเลยนะของนาง <laughs> คือนาง นางเอ่อเกษียณแล้วนะคะ นางเกษียณแล้ว นี่ดอกอะไรเอ่ย ให้ชม สวยมากเลยค่ะ เนี่ยเห็นไหม สวยนะคะ นุ่นกลินลี่ โอ้โห แตกช่อออกมาอีกนะคะ ช่อข้างบน ดอกข้าง ดอกเพียบเลยนะ นางปลูก นางปลูกดอกไม้ได้สวยมากนะคะ และนี่ก็ เอ่อ ที่นี่เขาเรียกฮารอน ภาษาอังกฤษเรียกอะไรนะ ราสเบอร์รี่ค่ะ นี่นะคะ คิดว่าราสเบอร์รี่นะ ที่แม่ที่ไปเก็บในป่านะ แต่นี่นางปลูก นางไปซื้อพันธุ์มาปลูกนะคะ นี่ที่แม่ทิพย์บอกว่ามันดอก ที่ดอกหน้าบ้านเมื่อกี้ ช่วงหน้าบ้านที่มัน หน้าบ้านมันยังตูมอย่างนี้ใช่ไหม นี่มันบานอย่างเงี้ย คุณดู สวยไหม แม่ทิพย์ แม่ทิพย์ว่าดอกไม้พวกเนี้ยจำพวกเนี้ย ทางภาค ทางภาคเหนือน่าจะมีนะ นะคะ แล้วก็มีต้นนี้ด้วย ต้นนี้เพิ่งจะปลูกได้ไม่กี่ปีนะ คุณดูความสวยงาม สวยงามแบบ นี่ นี่ดอกนะคะ ดอกนะ คุณดูดอก ไอ้นี่ใบนะคะ ใบเขียวๆ แต่ดอกมันออกอย่างเงี้ยคุณ คุณเห็นไหม มันเป็นดอกอย่างเงี้ย มันสวยอะ มันเหมือน มันเหมือน เหมือนนกอะ เหมือนดอกไม้ บอกดอกไม้ แม่ทิพย์บอกไม่ถูกว่ามันสวยแบบไหนนะคะ มันสวยแบบ เหมือนกับเป็นภาพวาดอะ ถ้าคุณดูเหมือนภาพวาดไหม เหมือนเนาะ แล้วก็นางก็มีน้ำพุนะคะ โอ้ นางจะปลูกพวกนี้ นี่เขาเรียกอะไรนะ ไม่ใช่ว่า ไม่ใช่หางจระเข้ แต่มาเป็นผักพันธุ์เนอะ อืม บ้านเราก็เรียกอะไรอะ แบบเนี้ยนะคะ นี่น้ำพุของนางนะคะ มีเป็ดน้อย ต้นนี้ก็ต้นว่านนี้ก็สวยเห็นไหมคะ นี่ แล้วก็มีที่นั่งพักกินกาแฟนะคะ แล้วก็สวนผัก <laughs> นางปลูกสวนผักนะคะ นางปลูกผักชีลาว ต้นหอมใหญ่ ต้นหอมเล็กออกดอกแล้วนะคะ แล้วก็ไอ้นี่รู้สึกว่าไอ้ที่หัวแดงๆนะคะ นั่นก็เป็นถั่วลันเตาแน่เลย เนาะ
Fröalmase så att det blir.
อือหือบีแมวแม่
Ja, ja.
สวยไหม
Mm. Men det vet jag inte vad heter. Men hej Signe!
เฮ้ย
Hur är det?
ทักทายเด็ก เพื่อนบ้านนะคะ
Är det bra? Har du badat nu idag? Ja. Roligt. Ja.
นี่นะ
Eller hur?
สวยไหม
Ja. Har du sett videon då? Nu är Bella här igen.
นี่นะคะ
Ser du? Bella som här.
แค่นี้เนาะ เดี๋ยว
Det var länge sedan.
แม่ เดี๋ยว
Där ligger Bella.
มาบ้านอดีตก่อนนะคะ บ้านอดีตแม่สามี ถ้าอย่างเงี้ยสวยมากเลยเนาะ สวยนะ มาบ้านบ้านแม่อดีตสามีนะคะ พานางเบล่ามาให้เขาชมนะคะ แล้วก็ แล้วก็เดี๋ยวรอให้มันสักสามทุ่ม แม่ทิพย์ก็จะไปขโมย ไปหาเก็บผักขม ไปเจอป่ามันไว้ เจอป่ามันไว้แบบ แบบสวยมากเลยอ่ะคุณมีแต่ผักขม ไม่มีอย่างอื่นนี่นะคะ ผสม นี่ดอก ดอกนี้ที่แม่เมื่อเช้าที่แม่ทิพย์เก็บนะ เอ่อ เมื่อเช้าปะ ไม่ใช่ค่ะ เมื่อวันก่อนนะคะ เนี่ย อันนี้หอมเหมือนดอกมะลิเลย หอมเหมือนดอกมะลินะคะ โอ้ ดอกเยอะมากเลยคุณ ดอกเยอะมากเลย นะ เออแม่ทิพย์ก็ ไปเจอป่าผักขม แล้วกำลังแบบต้นเท่าศอกอย่างเงี้ยนะคะ แม่ทิพย์ก็กะว่า จะไปตัดเอากรรไกรไปตัดเลย เพราะว่ามันไม่มีหญ้าอย่างอื่นผสมเลยนะคะ ไม่มีเลย เดี๋ยวเราคุยอย่างนี้ดีกว่าไหม คุณจะได้เห็นความสวยงามของเอ่อฉากหลังด้วยนะ อืม คือมันมีแต่ผักขมล้วนๆ แม่ทิพย์ตั้งใจเลยว่า จะเอากรรไกรไปจับแล้วก็ตัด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 เลยนะคะ คือไม่ต้องเลือก เพราะว่ามันไม่มีผักอื่นผสมเลย มันมีแต่ผักขมล้วนๆ เดี๋ยวจะต่อคลิปให้นะคะ ถ้าไปถึงป่าผักขมนะคะ นี่ก็ มาแวะ ชมบ้านอดีตแม่ย่าเนาะ อดีตแม่ย่า คนอีสานว่าอดีตแม่ย่าใช่ไหม คนใต้ก็อดีต แม่สามี <laughs> คนใต้ไอ้ภาคกลางอดีตแม่สามี ภาคใต้ก็เรียกอดีตแม่ผัว นะคะ แต่ใจดีนิสัยดี แล้วก็ดูแลแม่ทิพย์มาตั้งแต่เริ่มเลยนะคะ คือพูดง่ายๆเขาก็ เขาก็ยังดีกับแม่ทิพย์เหมือนเดิม ทุกอย่างเหมือนเดิมนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะไปเจอกันต่อในป่าผักขม ทำคลิปไปแล้วก็จริง แต่เที่ยวนี้มันไปเจอแบบไม่เหมือนวันนั้นเลย มันไปเจออีกแบบหนึ่งเลยที่แบบเป็นทั้งป่ามีแต่ผักขมนะคะ แม่ทิพย์ก็ชวนเพื่อนอยู่นะ แต่ยังไม่ได้คำตอบว่าเขาจะไปกับแม่ทิพย์ไหมนะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเจอกันต่อในสวนผักขม เอ้ย ไม่ใช่สวนสิ ป่าผักขมนะคะ นะคะ นะคะ ไป ไปบ้านอดีต สามี บ้านอดีตแม่สามีนะคะ ไปถ่ายสวน ไปชมสวนนะคะ พาเบลล่า แล้วก็นะคะ เออ เสร็จแล้วบอกว่าจะไปต่อ เออเก็บอะไรนะ เก็บผักขม สวีเดน เออเขาเรียกอะไร ผักขมสวีเดน แต่แม่ทิพย์เรียกผักกาด ผักกาดนกเขานะคะ แล้วพอเอิญไปบ้านอดีตแม่สามี น้องชายเขาก็อยู่นะคะ แล้วก็พรุ่งนี้จะเป็นวันอะไรนะ วัน midsummer หมายถึงว่า ฉลองวัน ฉลองฤดูร้อนนะคะ ดูหน้าแม่ทิพย์สีดำ ตากแดดนะคะ แล้วก็ ไปค่ะ ไปเก็บนะคะ แต่ว่า <laughs> ไม่ได้ทำคลิปเลยค่ะ เพราะไปนะคะ ไปแล้วก็ ก็อาศัยดื่มไวน์ไป แม่ทิพย์ดื่มไวน์ไปสองแก้ว แล้วก็แม่ทิพย์ว่ากลัวจะยุงเยอะ เพราะตอนนี้ เอ่อ ก็จะสี่ทุ่มแล้วนะคะ แม่ทิพย์ก็จะสี่ แม่ไป แม่ แม่ทิพย์ไปสามทุ่มกว่า สามทุ่มสิบนาที ไม่ถึงยี่สิบนาทีนะคะ แม่ทิพย์ได้มา เอ่อได้มาถุงหนึ่งเลยนะคะ ก็ก็เกือบถุงอะ แต่เก็บเท่าไหร่ใส่ลงไปในถุงมันก็มันก็ลดลงยุบยุบลงยุบลงอะนะคะแล้วต้นมันเขาเรียกอะไรนะไปเก็บสามทุ่มกว่าใช่ไหม มันเขาเรียกว่าผักมันนอนใช่ไหมผักมันนอนหลับแล้วมันมันมันไม่บานแบบอย่างเงี้ยมันหุบอะ ต้นผักผักกาดขมผักขมสวีเดนนะคะ แล้วก็เนี่ย ดูต้นต้น ต้นต้นอย่างกับคะน้าเลยนะคะ อุ้ยเดี๋ยวนะ เดี๋ยวแม่ทิพย์ให้ดูอย่างนี้ดีกว่า โอ้โหหน้าแม่ทิพย์ดูไม่ได้เลยค่ะ ก็คือนั่งตากแดดแล้วก็คุยกันอะไรอย่างเงี้ยหยอกเย้ากันนะคะ อืมกับน้องชาย อดีตน้องชายนะแล้วก็หลานสาวเขาก็มาแล้วก็อดีตแม่สามี อากาศดีนะคะ ก็ ดื่มไวน์ไปสองแก้ว แล้วก็ชวนเขาไปเก็บผักขมว่าพูดไว้ในพูดไว้ตอนเอ่อตอนถ่ายสุดท้ายว่าเออเดี๋ยวไปเก็บผักขมกัน แต่พอไปถึงนะคะ คนมาเดินแต่ว่าไอ้ตรงที่แม่ทิพย์เข้าไปเก็บอะนะคะเขากั้นรั้ว กั้นรั้วกั้นรั้วแล้วแม่ทิพย์ก็เอาถุงนี้ไปอะเนี่ยถุงวิลลิตอะ ถุงวิลลิตแบบลูกใหญ่เลยนะคะ แล้วก็ได้มาขนาดนี้อะ <laughs> แล้วคุณดูต้นสิ ต้นอย่างนี้เลยอะเนี่ยเนี่ยเนี่ย ต้นน่ะ ก้านมันใหญ่เหมือนผักกะเหมือนเหมือนผักกวางตุ้งเหมือนคะน้าเลยอ่ะเหมือนคะน้าเลยอ่ะนะคะ แม่ทิพย์ก็เก็บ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 เท่าไหร่ก็มันไม่เต็มสักทีค่ะ มันยุบเอายุบเอาแต่คุณดูมันสวยมาก นะแม่ก็เก็บเอาเก็บเอาคนก็ คนแขกอะเนาะคนที่อพยพมาอยู่เป็นพวกอิรักอิหร่าน เดี๋ยวคุยกันเดี๋ยวนะคะเดี๋ยวนะต้องมา ต้องมานั่งในครัว เพราะว่า ไอ้ห้องรับแขกไฟไฟที่มันลงมาน่ะมันเป็นไฟสีเหลืองสีส้มนะคะ มันทำให้หน้าแม่ทิพย์มืดมืดไปเลยต้องมานั่งห้องครัวที่จะรับแสงธรรมชาตินะคะ ก็บอกแล้วว่าไปเก็บก็เลยไปเก็บนะ นี่เก็บ นี่เนี่ยผักขมนะคะ แบบสนุกมากยี่สิบนาทีอ่ะคุณ เนี่ยอีอ๋อเดี๋ยวนะยี่สิบนาทีถุงเนี้ย ว่า ว่าจะถ่ายเป็นคลิปเรื่องของเรื่องว่าจะเออจะทำคลิปให้ดูว่าถ่ายนะคะเก็บแต่ทีนี้นะ นึกว่าจะไม่มีคนมาเดินแถวนั้นแต่แถวนั้นที่ที่ที่ผักขมมันขึ้นอ่ะคือเขาทำดินใหม่ ทำดินใหม่แล้วเขากั้นรั้วนะคะไม่ให้คนเดินไม่ให้สัตว์เข้าไป โอ้โหคุณขาแม่ทิพย์ไปสามทุ่มกว่าเกือบสี่ทุ่มสามทุ่มกว่าแล้วนะเกือบครึ่งแล้วนะเพราะว่าแม่ทิพย์กะว่า แม่ทิพย์ กะว่าเออเก็บได้ นั่งเก็บอยู่กำลังเพลินเลยนะทำคลิปก็ไม่ได้เพราะมือก็ไม่มีจะถือ แม่ทิพย์ไม่ได้เด็ดเลยนะ เพราะว่าตอนแรกเด็ดปั๊บต้นใหญ่เนี่ยแม่ทิพย์เด็ดปั๊บเนี่ย พอเด็ดปั๊บอุ้ยมันอ่อนมันอ่อนนะคะเห็นไหม ทีนี้แม่ทิพย์ก็เลยใช้กรรไกรเลยนะคะ เอากรรไกรไปก็ตัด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 เลยค่ะ แม่ตัดเลยค่ะ ใช้เวลาไม่ถึงไม่ถึงยี่สิบนาทีก็ได้ถุงหนึ่งนะคะ ถ้าชั่งน้ำหนักนี่ก็ประมาณห้ากิโลห้าหกกิโลนะคะแม่ทิพย์ก็เลยโอ้พอแล้วเราใส่ยักก้าด้วย เพราะว่าวันก่อนน่ะ ไปเดินเจอแล้วไปเก็บข้างทางนะ ก็ยุงอะยุงมันมาตอดแม่ทิพย์นะคะ เนี่ยมันแพ้ มันไม่ได้แพ้หรอก แต่มันตอดแล้วมันคันนะคุณแม่ทิพย์ก็เลยเอายักก้าไปใส่แขนไม่ให้กัดนะคะ ดันไม่มี ดันไม่มียุง กลับร้อนแทนค่ะ สู้ไม่ไหวแม่ทิพย์สู้ไม่ไหวได้ถุงนี้บอกอันกลับก่อนกลับก่อน ยังเหลืออีกเพียบเลยค่ะ ยังเหลือทั้งป่าเลยนะคะ ยังเหลือทั้งป่าเลย แต่เดินออกมาปั๊บทั้งถุงนี้แล้วนะ เดินออกมาหันไปดูป๊าดมันยังมองไม่เห็นเลยว่ารอยตัดอะคุณเข้าใจไหมไอ้ที่เขาบอกโอ้ทำไงเนาะเออจะมันมันทำมันทำคลิปไม่ได้ เพราะว่าความที่รีบมันสามทุ่มกว่าแล้วคุณอยู่ในสวนอยู่ในสวนน่ะอยู่ในสวนกลางป่าแล้วคุณเข้าใจไหมแล้วก็ <laughs> แม่ทิพย์ก็ไม่เป็นไรไม่เป็นไรตัดไป เดี๋ยวไปคุยที่บ้าน อธิบายให้ฟังว่าทำไมถึงไม่ทำไม่ได้ทำคลิปตอนตัดตอนเก็บอะนะคะ แต่ให้เห็นว่าไปเก็บมาจริงๆ ไปเก็บมาจริงๆ ต้นอย่างนี้เลยค่ะ เนี่ยต้นคะน้า <laughs> ผักกาดผักผักขมสวีเดนแต่ก้านมันเท่าต้นคะน้าเลยนะ นะคุณดู เนี่ยผัดน้ำมันหอยอร่อยมากเลยต้นขนาดนี้นะคะ ไม่ต้องไม่ต้องอะไรมากเลยตัดครึ่งแล้วก็ทำเหมือนผักกาดผักผัดผัดแบบไฟแดงเหมือนผักบุ้งอ่ะ อร่อยนะคะ ก็ทีนี้ตัดมาได้ถุงหนึ่งก็ขอกลับเลยนะคะ ก็เลยแบบน้ำก็ไม่ได้เอาไปสามนี่จะยังอีกสามนาทีสี่ทุ่ม พระอาทิตย์เพิ่งตก มันก็ทำให้ทำไมถึงมันร้อน เออ ถ้ามันไม่มีแดดนะคะ มันก็ไม่ร้อน เราก็ยังยังนั่งที่จะเก็บไปได้ แล้วก็พอดีถือไปถุงเดียวด้วย แม่ทิพย์ถือไปถุงเดียวจริงๆค่ะ ถุงกระดาษนะ เอาไปสอง แต่ถือไปถุงเดียว เพราะคิดว่ามันต้องเก็บนาน ป้าใช้กรรไกรตัดแบบรวบตัดรวบตัดรวบตัดนะคะ ตัดมันเอาข้าว มันคนคนตัดข้าวแล้วเอาเคียวเกี่ยวเลยอะ่ะ เพราะมันไม่มีหญ้าผสมเลย ก็เลยได้มาแค่นี้ ก็เลยมาเล่าให้ฟังนะคะ นะ ก็ไปชมบ้านอดีตสามบ้านอดีตแม่สามีนะคะ แล้วก็อาศัยให้เขาพาไปตัดไอ้ต้นนี้แหละ ต้นผักกะผักขมนี่แหละค่ะ เพราะว่ามันไม่ได้หาได้แบบนี้ทุกปี บางปีบางปีมันไม่ขึ้นอ่ะ มันก็ต้นเล็กนิดเดียวนะคะ เหมือนผักกาดนอกเขาบ้านเราเลย แต่อันนี้มันได้ดินดี มันเลยทั้งสูงทั้งใหญ่ทั้งอ้วนทั้งอวบและอ่อนทั้งมันอ่อนไปหมดเลยอะค่ะ อ่อนเลยแม่ทิพย์ก็เลย เสียดายเจอที่มันแล้วก็ต้องตัดมาเก็บไว้เพราะเราชอบกินนะแล้วก็วิตามินมันเยอะนะคะ เอาเป็นว่าแค่นี้นะคะแฟนคลับขาเอาเป็นว่าวันนี้นะคะแม่ทิพย์พาชมบ้านอดีตสามีเอ่ออดีตแม่สามีนะคะแล้วก็ไปเก็บผักขมแต่ขอโทษนะคะขอโทษที่แบบว่าไม่ได้ทำคลิปตอนไปไปเจอป่าแล้วก็ไม่ได้ทำคลิปตอนที่เก็บเพราะเราไม่มีพนักงานเออไม่มีพนักงานมาถือกล้องให้เรานะคะถ้ามีคนมาช่วยถือกล้องเหมือนคนที่บางคนที่เขาทำคลิปแล้วเขาสามารถถ่ายทำให้เห็นว่าเออตัดเก็บป่าเป็นยังไงคือมีคนถือให้เขาอะหรือว่าเอาขาตั้งไปอย่างเงี้ยมันได้นะคะแต่ถ้าแม่ทิพย์เอาขาตั้งไปนะมันก็ มันก็มองไม่เห็นอยู่ดีเพราะว่า ต้นนี้เนี่ยมันสูงสูงอย่างนี้เลยอะมันสูงอย่างนี้มันอวบมันอ้วนมันเจริญจริงๆอะนะคะมันเจอมันเจอดินดินใหม่ดินปีแรกแล้วก็ดินดีนะคะ ก็เลย ได้แค่นี้นะคะวันนี้เอาเป็นว่า ขอโทษนะคะที่ไม่ได้ทำคลิปตอนเก็บแต่ว่า ก็การันตีว่าไปเก็บมาจริงๆนะคะแล้วก็เก็บมาสดๆเลยนะเอาเป็นว่า เอ่อแม่ทิพย์ ก็ ฝากด้วยนะคะ ทั้งแฟนคลับคนเก่าแล้วก็แฟนคลับใหม่นะคะที่เข้ามานะคะติดตามแม่ทิพย์นะ เอ่อ ก็ เอาเป็นว่า รักนะคะรักนะคะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้แม่ทิพย์กดกระดิ่งด้วยนะคะแล้วเราจะได้เจอกันทุกคลิป นะคะนะคะบ๊ายบายค่ะรักนะคะแฟนคลับค่ะหน้าสดๆเลยนะคะรักค่ะบ๊ายบาย